ครับสวัสดีครับผมพรชัยไทรงามนะครับ วันนี้ก็มาเปิดแบ่งปันพระที่ทันยุคหลวงพ่อกวยปลุกเสกเหมือนเดิมนะครับ ครับมาเริ่มจากองค์แรกนะครับนี่องค์นี้ พระสมเด็จแหวกม่านนะครับพิมพ์อกใหญ่นะครับนี่ฮะ เส้นม่านเส้นรัศมีนะครับยังมีความคมชัดอยู่นะครับองค์นี้ นี่ฮะ ด้านหลังองค์นี้จะเป็นหลังเรียบนะครับเลี่ยมพลาสติกกันน้ำอย่างดีนะครับ แหวกปัญหาแหวกอุปสรรคต่างๆนะครับท่านใดสนใจนะครับก็ทักกันเข้ามา องค์ต่อมานะครับ เป็นพระศิวลีพิมพ์ใหญ่เนื้อผงนะครับเนี่ยองค์นี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ นี่ นี่มีถือไม้เท้านะครับเนี่ยมีย่ามสะพายบาทแบกกรดนะครับนี่มีรัดประคตนะครับ นี่ฮะเยื้องย่างนะครับ ดีทางด้านโชคลาภเสน่ห์เมตตาโชคลาภนะครับ นี่ด้านหลังนะครับความเก่านะครับ สร้างประมาณยุคปี สองพันห้าร้อย นะครับเนี่ยเนื้อผงพุทธคุณนะครับ องค์ต่อมานะครับนี่เป็นพระร่วงนะครับนี่พระร่วง อันนี้ก็สร้างประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับองค์นี้ พระร่วงหลวงพ่อกวยนะครับเนี่ย นี่ปากพระร่วงนะครับขออะไรก็ได้นะครับองค์นี้จะเป็นหลังเรียบนะครับ หายากนะครับเนื้อนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ นี่ฮะ องค์ต่อมานะครับองค์นี้ยังอยู่นะครับนี่พระศิวลีนะครับเนี่ยพิมพ์กลางนะครับองค์นี้เขาเรียกพิมพ์กลาง เนี่ยถือไม้เท้าแบกกรดนะครับนี่ฮะ องค์สีดำนะครับนี่เป็นดินสีดำนะครับองค์นี้เนี่ย หน้าตาคมชัดนะครับ นี่ นี่ด้านหลังยันนะโมพุทธายะหรือยันตุ๊กตานะครับนี่ฮะ นี่ท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามาครับ องค์ต่อมาครับเนี่ยองค์นี้จะเป็นพระขุนแผนนะครับเนี่ยขุนแผนหลังกุมารนะครับเนี่ย เนื้อว่านสบู่เลือดนะครับท่านั่งมารวิชัยนะครับด้านบนนี้ก็จะเป็นซุ้มนะครับ นี่ทเนเมตตาโชคลาภเตือนภัยนะครับเนี่ยป้องกันภัยอันตรายต่างๆนะครับ นี่ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามานะครับ องค์ต่อมาองค์นี้จะเป็นขุนแผนอุ้มไก่อันนี้เป็น ของหลวงปู่สวงนะครับเทวดาเดินดินนะครับหลวงปู่สวงองค์นี้เป็นเนื้อดินนะครับ หลวงปู่สวงปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับเนี่ย นี่ด้านหลังก็จะมีหมึกสีดำนะครับปั๊มลงไปนะครับ จะยังมองเห็นอยู่นะครับ นี่ดีทางด้านเสน่ห์เมตตานะครับเนี่ย ขุนแผนอุ้มไก่นะครับของหลวงปู่สวงนะครับ ปีหนึ่งเก้านะครับ นี่องค์ต่อมานะครับนี่องค์นี้จะเป็น นี่ให้ดูก่อนนะครับนี่หน้าหลังนะครับนี่ฮะ อันนี้ปีสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับ อันนี้รุ่นเก้ามหาราชเก้าสังฆราชนะครับนี่ฮะ หลวงพ่อกวยหลวงพ่อมุ้ยหลวงปู่โต๊ะนะครับร่วมปลุกเสกนะครับปีหนึ่งหกนะครับ นี่ฮะ วัดเทพากรนะครับองค์นี้ ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามานะครับ องค์ต่อมานะครับองค์นี้สมสมเด็จพระสมเด็จเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับ ปีหนึ่งห้านะครับนี่ฮะ เนื้อว่านสบู่เลือดหลังยันนี่หลังยันนโมพุทธายะ เป็นหมึกสีแดงนะครับปั๊มลงไปนะครับในเนื้อนะครับ นี่ฮะ องค์ต่อมานะครับองค์นี้พระสมเด็จนะครับเนี่ยพระสมเด็จโรยพลอยฐานสามชั้นนะครับ นี่ หลังรูปเหมือนนะครับเนี่ยยันตรงนะครับอันนี้ปีห้าแปดนะครับองค์นี้นี่จะโรยพลอยแดงนะครับนี่ฮะ พลอยเสกลงไปนะครับเนี่ย นี่ เป็นปีห้าแปดนะครับ นี่หลังรูปเหมือนหลวงพ่อกวยนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามานะครับ องค์ต่อมานะครับนี่พระสังฆจายองค์นี้มีกริ่งนะครับนี่เป็นทูโทนนะครับหลังแอนๆอย่างนี้นะครับนี่ พระสังฆจายพิมพ์ใหญ่หลวงพ่อกวยนะครับนี่ฮะ เรื่องเมตตาโชคลาภโภคทรัพย์นะครับอุดมสมบูรณ์นะครับ นี่เป็นเนื้อดินนะครับมีกริ่งนะครับ นี่ องค์ต่อมานะครับ องค์นี้ผงสุพรรณเนื้อผงน้ำมันนะครับนี่ฮะ พระผงสุพรรณหลวงพ่อกวยเนื้อผงน้ำมันนะครับ สร้างประมาณปีสองพันห้าร้อยสิบสามถึงสิบห้านะครับเนี่ย ดูด้านหลังนะครับจะมีรอยกดเป็นธรรมชาตินะครับรอยนิ้วมือนะครับนี่ท่านนั่งมารวิชัยนะครับ นี่ นะครับองค์สุดท้ายองค์นี้ยังอยู่นะครับสีผึ้งหลวงพ่อกวยนะครับ สีผึ้งเลขหนึ่งนะครับนี่หลวงพ่อกวย นี่ด้านในพิเศษเลยนะครับเนี่ยเป็นมีพระปิดตาเนื้อดินนะครับ นี่ฮะ นี่ตะกรุดสามกษัตริย์ตะเพียนเงินตะเพียนทองไม้รักไม้ยมนะครับกาฝากนะครับ มีทางเสน่ห์เมตตาค้าขายเจรจานะครับ นี่ท่านใดสนใจองค์ไหนก็ทักกันเข้ามาได้ทางไลน์ได้เลยนะครับ ครับสำหรับท่านที่จะติดต่อเช่าบูชานะครับ พระหลวงพ่อกวยนะครับสามารถติดต่อเข้ามาเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับศูนย์ เก้า หก หก เจ็ด สาม หนึ่ง หก สอง สี่นะครับ เบอร์ติดต่อนะครับศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก สามนะครับ และฝากทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ